เฮ้ยว่าไงวัยรุ่น เอ้ย วันนี้เราเจอกับวัยรุ่นแล้วนะครับวันนี้ คืนนี้นะครับปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะครับ
ไม่ไปครับ
เด็กๆผมนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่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 
อันนี้ใครขายสิ
นี่
หรือเดิมเดิม พันสอง
มาไหมคืนนี้ มาไหม
มามาครับผมผมไม่เที่ยวเลยครับ
เอ้ย ไม่เชื่อหรอกพวกเองอ่ะ นี่ โอ้เดี๋ยวนี้ โอ้มาตรฐานนี่ว่าเจาะหรือเปล่านี่
อันนี้เจ็บไหม
ฮะเจาะไหมนี่
เจาะครับ
เจาะจริงอ่ะ
ครับ
ไหนแกะให้ดูหน่อยดิ จริงนะพูดจริงหรือพูดเล่น ฮะ
เดี๋ยวหาสายสั่ง
เจาะจริงอ่ะ
นี่นี่นี่ช่าง
ไหนโอ้เออเออเอาแค่นั้นพอเด้อ
ไม่ใส่เลยวะ
อย่าไปใส่เท่าฝาคงฝาขวดเด้อ
เอา ยิ้มขึ้น
เออพอนี้ไม่เจาะกับเขาอ่ะ
จะขยายอยู่ใส่สิบมิล
เฮ้ย โอ้จะระเบิดจะขยายอีก
มันไม่ใช่แนว
เออปอนปอนพูดถูกว่ะ อยากให้มันใหญ่กว่านี้ไหม ขยายไหม นี่นี่ให้พี่ทินขยายให้ทิน ทิน
เอานี่เลย
ทินขยายรูหูให้หน่อยเร็ว นี่เร็ว อ่า ไม่ธรรมดาเว้ย คืนนี้เจอกันหน้าเวที ปูพงศิษฐ์คัมภีร์
ไม่ไป
ไม่ไปจริงอ่ะ อีไม่เชื่อหรอกว่ะ อ่า วันนี้แต่งตัวหล่อว่ะ
นี่ไงอ่านอ่านอ่านเสื้ออ่านเสื้อ ตอน ใช่คนที่เมื่อวานพูดไหม
เออ เออ
อ่านดูอ่ะ
อืม
อะไรวะ นี่ไง
โอ้นี่แต่งตัวหล่อเว้ยเฮ้ย โอ้ทำงานต่อดีกว่าเว้ย
โคเบงที่สี่ มันไม่ได้ซ้อมแล้ว นะ เออมันไม่ได้ซ้อมตั้งนานแล้ว ต้นเติมมาขี้โม้จัดไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยที่คุย คนคุย